ครับเราก็ยังมาอยู่ที่ราชาซิ่งครับกับผมโตพระรามสามครับบนที่ทำการใหม่ถนนพุทธมณฑลสายหนึ่งครับ คลิปนี้เรามาชมคลิปต่อนะครับใน งานติดตั้งในเจ้า MG Extender Grand โฟร์ Wheel คันนี้นะครับ สี่ประตูยกสูงครับเดี๋ยวเรามาดูความเป๊ะที่หน้าแปลนดุมครับ ดูชิ้นงานนี้นะครับล้อหน้าขนาดหนึ่งนิ้วนะ และล้อหลังขนาดนิ้วครึ่ง งานเป๊ะนะครับ วัดตัดไป ขึ้นรูปใหม่นะครับ บ่าในบ่านอกในเจ้า MG Extender ดุมหน้าครับขนาดหนึ่งนิ้วครับ ดูความเป๊ะที่บ่าดุมในครับ พวงคู่ด้วยล้อเดิมโรงงานนะฮะ ขอบสิบแปดรัดด้วย Bridgestone สองห้าห้า หกสิบ สิบแปด ในเจ้า MG Extender คันนี้ตามสโลแกนของราชาเรซซิ่งครับล้อเดิมก็หล่อได้นะครับ เดี๋ยวหลังจากที่ติดตั้งเสร็จแล้วเรามาชมกันในคลิปถัดไป เจ้า MG จะหล่อล่ำมากน้อยขนาดไหนเดี๋ยวติดตามชมครับ เช่นเดิมครับนึกถึงงานอะแดปเตอร์ครับนึกถึงงาน spacer ครับนึกถึงทีมงานราชาเรซซิ่งครับโดยผมโตพระรามสามฮอตไลน์ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สี่ ห้า สี่ สอง สี่ สอง